นะครับท่านผู้ชมไอ้แบบอย่างนะเอาผมยกตัวอย่างให้เลยหลวงพ่อ พระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณนะครับท่านอาจารย์ปารมีที่วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยท่านชอบหล่อหลวงพ่อทันใจนะ ชอบปั้นหลวงพ่อทันใจให้วันเดียวเหมือนท่านสร้างวัดท่านเนี่ยภายในสิบปีท่านผู้ชมวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยสร้างในสิบปีนั่นน่ะ คุณนับไปดิเนี่ยมันเนี่ยสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ย เออว่ามันเสร็จแล้วก็สวยงามทำไมอลังการขนาดนั้นตอนเนี้ยท่านกำลังสร้างพระนอนพระนอนองค์ใหญ่นะยาวหนึ่งร้อยแปดเมตรนะครับใครมีบุญศรัทธาร่วมศรัทธาก็ไปร่วมบริจาคท่านได้นะครับไปร่วมบริจาคแล้วก็ร่วมศรัทธาที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว นะครับได้เลยนะครับตรงนั้นที่เขาค้อ นะครับตำบลแคมป์สนนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะถ้าใครผ่านไปเส้นนั้นวังทอง นะครับวังทองแล้วลงมาเพชรบูรณ์ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือจะมีพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่นะครับเรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศอันซีนอันดับที่สิบของประเทศไทยที่ติดอันดับนะกับพระธาตุต่างๆนะนะครับนี่แหละคือนี่เรื่องจริงนะผมได้คุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคุณละนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปไปดูโดยรวมนะผู้ชมนะ นะครับมาแล้วก็อยากจะไลฟ์ให้ให้จบสิ้นแล้วก็ให้ได้ชมแล้วก็จะเอาโดรนเนี่ยขึ้นให้ชมแต่โดรนไม่ขึ้นนะ เออขึ้นนิดนึงแล้วไม่ขึ้นนะครับหลวงพ่อไม่ให้ถ่ายหรือปะ ปกติมันก็ไม่มีอะไรนะนะครับท่านผู้ชมถ่ายมุมสูงไม่ได้นะครับ นะถ่ายมุมสูงไม่ได้หลวงพ่อไม่อนุญาตแล้วยังไม่ได้ขอท่านด้วยนะ ยังไม่ได้ขอท่านและถ่ายไม่ได้นะวันนี้คงจะหมดเลิกหมดใจเดี๋ยวมาใหม่ นะครับหลวงพ่อเนาะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพาไปดูรอบๆข้างๆเคียงๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาขออนุญาตหลวงพ่อนะจุดธูปบอกกล่าวหลวงพ่อเผยแพร่นะครับพระพุทธศาสนานะครับแห่งวัดไผ่ลงงัวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยให้ชาวโลกชาวที่อยู่ต่างจังหวัดต่างๆจะได้รู้นะครับได้รู้แล้วก็จะได้มากราบไหว้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อขาวเนี่ยหลวงพ่อขาวที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกกล่าวท่านนะขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ วัดเขากว้างนะผู้ชม นะครับโอ้วัดเขากว้างถือว่า ใช้ได้เลยนะฮะที่กว้างแบบ ดูอย่างเงี้ยสบายใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเรียกว่าผมพาผู้ชมมาชมเนี่ยพยายามจะให้ผู้ชมได้คุ้มนะครับ คุ้มในการที่ชม นะครับแล้วก็แบบปล่อยยาวๆนะครับ ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์นะ ที่วัดเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้เขาให้ให้ทำอะไรก็แล้วแต่ให้สวมหน้ากากท่านผู้ชม ทำไมสวมหน้ากากแล้วก็ที่ที่มาพูดแจ้วๆหรือมาทำกิจกรรมในวัดเนี่ยเขาไม่อนุญาตเพราะที่เนี่ยมีคนติดโควิดไปเขาตรวจพบเจออยู่นะแต่ตอนนี้เขาเลยออกกฎเข้มนิดนึงนะครับเขาตรวจนะครับเขาตรวจตรวจดีนิดนึงนะครับ ก็ดีนะตรวจดีแล้วก็ปลอดภัย นะครับ นี่ครับหลวงพ่อขาวท่านผู้ชมเห็นไหม เดินไม่ไหวแล้วครับมันร้อนนะขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายอยู่บนนี้ นะครับ ปกติเราก็จะขออนุญาตหลวงพ่อ เอ่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับ เออ นี่นะฮะหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อขาว นะองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่นี่เลยนะครับ นะครับข้างสองข้างทางเนี่ยก็จะมีเห็นไหมผู้ชมเห็นไหมมีพระธุดงค์ที่จะเข้าเฝ้าหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อคือพระพุทธเจ้าเรียกอย่างเนี้ยจะไม่สับสน นะครับ ที่นี่เขาจะมีหมดแล้วครับของจำลองมาจากที่คิชกูฏนู่นเลยนะฮะนี่ก็มีสถานที่ นะครับวิปัสสนา นะครับ ก็มีมีครบอ่ะเขาเรียกว่ามีครบ เรียกมาให้ไกลไปให้ถึงครับ เนี่ยนะถึงหน้าหลวงพ่อแล้วครับหลวงพ่อ นะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะกราบไหว้หลวงพ่อขาวนะครับที่ วัด นะครับ วัดไผ่โรงงัว นะครับสมัยก่อนเขาบอกว่าวัดไผ่โรงงัวทำไมตั้งชื่อนี้แต่ก่อนนะเขาเอาสมัยก่อนอยุธยาแถวภาคกลางเนี่ยเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเยอะ นะครับเขาเลยเอางัวมาผูกแถวนี้เยอะเป็นโรงเป็นโรงแล้วมันมีน้ำไงจะเป็นตลาดงัวเป็นตลาดควายที่เขาขึ้นมาจากท่าน้ำเนี่ยนะครับเอางัวตลาดควายแล้วก็มาผูกเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อทำทำลงอ่ะเขาเรียกว่าทำลงหรือทำโรงที่ไว้ค้างคืนพักแรมนะไว้ค้างงัวค้างควายเนี่ยนะเขาเลยเรียกกันมาทุกวันนี้นะครับ ติดกับวัดนี่เลยมีท่าน้ำอยู่มีตลาดอยู่ด้วยนะตลาดวัดไผ่โรงงัวก็เลยตั้งมาอย่างนั้นนะครับนี่นะฮะคือโดยย่อๆนะครับท่านผู้ชมรายละเอียดอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังหลวงพ่อพูดแล้วกันนะครับ สถานที่เขากว้างนะผู้ชมนะ เราจะบอกว่าให้ไปเดินทุก ทุกองค์กรหรือที่เข้าไปเนี่ย ผมว่าไม่รอดนะครับผม นะ ไม่รอด ไม่รอดตรงที่ว่าเดินไม่ไหว <laughs> ไม่เจ้าทำไมคนพูดนี่มันดีไป <laughs> มันมันขี่รถพูดอ่ะ เออทุกผู้ชม เออ คนพูดนี่มันดีไปเออ มันไม่ลงทุนเลย ทำไมจะไม่ลงทุนลงทุนอยู่เนี่ยนะ ลงทุนมันร้อนอ่ะ ร้อนเลยต้องอยู่บนรถนะครับ อยู่บนรถแล้วก็พูดนี่นะ เออ มันอยู่ข้างนอกก็เดินแล้วมันร้อนนะผู้ชมสู้ไม่ไหว นะ ขออนุญาต ขี้โกงไม่เดินนะนะครับ ที่อยู่ตรงเนี้ยหน้าหลวงพ่อขาวเนี่ยนะ หน้าหลวงพ่อขาวอยู่เงี้ยนะผู้ชมมันไม่ไหวนะ แล้วขอขออนุญาตนะแบบ เอาแบบสบายๆสักนิดหนึ่งมันไม่สบายหรอกนะครับท่านผู้ชม ก็พยายามจะพาผู้ชมไปทุกซอกทุกมุมนะที่อยู่ที่เนี่ยนะผู้ชมนะนะครับ เขาบอกไอ้ตรงเนี้ยเขามีอะไรนะช้างตายทั้งตัวรถก็วิ่งได้เปล่าไม่รู้นะไอ้ผมก็ขี่ไปทั่วครับเดี๋ยวก็จะว่าเขาแบบเนี้ยนี่นี่ก็มีมีมีข้อเสนอแล้วก็มีข้อเปรียบเทียบเยอะเลยนี่เห็นผู้ชมเห็นไหม ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดไม่มิดนี่เห็นไหม ใครที่เจ้าสร้างวีรกรรมนะให้เลิกซะนะครับเออนะอย่างนี้ต้องไปบอกใครนะ บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะเออนี่ความหมายอะไรอ่ะใครรู้มั่งเนี่ย เออใครรู้มั่ง ก็รู้แล้วบอกนะ ผมไม่รู้ไอ้เขาให้วิ่งไหมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้อันนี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 ้ไม่สวยเลยอันนี้ขี้ ท่านผู้ชมเออมันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปดูผมยังไม่เข้าใจนะ ผมว่าผมมาข้องใจ ผมเป็นคนที่อยากรู้และข้องใจมันคืออะไรอันนี้ขออนุญาตลงรถนะ ลงรถนิดหนึ่งนะผู้ชม ขออนุญาตลงรถนิดหนึ่ง นะครับร้อน รถเอ่อระบบนี่คืออะไร อ้าวมีร้องด้วยโอ้โหนี่นี่นี่อันนี้น่าสนใจอันนี้อะไรอ๋อนี่สีสีซอ เนี่ยอันนี้สีซอ เขาเรียกว่าสีสีซอให้ควายฟัง เห็นไหม เออนะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าสีซอให้ควายฟัง ไปดูข้างนอกต่อดีกว่า ผมไม่ผมสนใจตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆมันมันมีมีรูปลักษณ์แล้วมีกลิ่นหรือเปล่านะเนี่ยผู้ชมรู้ไหมฮะนี่คืออะไรฮะตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย โอ้คำพังเพยนี่นี่เป็นแหล่งของคำพังเพยนะผู้ชมอันนี้มันคืออะไรดูกันดีๆ โอ้กูระเวียนหัวเจ้านี้เหลือเกินวันนี้เออมันก็ว่าไงวะเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวหาข้อมูลกันหลวงพ่อไม่มาหลวงพ่อมาเดือดร้อนนะเนี่ย นี่คืออะไร เตา อันนี้เป็นเตานะ อันนี้เสือกับสิง เสือกับหมาเปล่าวะโอ้ยยังไม่เข้าใจเลยเออมันมีคำพังเพยเยอะ เนี่ยเนี่ยอันนี้เข้าใจอยู่คุณผู้ชมเนี่ยอันนี้เข้าใจอยู่อันนี้เป็นหลวงพ่อขาวนี่เดินลงมาแล้วนะเนี่ยเดินลงมาแล้วเดี๋ยวหาว่าไม่ลงทุนเลยแล้วอยู่บนรถ ลงทุนแล้วคุณผู้ชมลงทุนลงทุนเออ ลงทุนเดินหน่อยดิว่าสง่าราศีจะเกิดขึ้นได้ไงนี่วัดไผ่ลงงัว นะครับ ท่านพลบาลตะเถน นี่นะแน่แท้นี่แน่แท้นี่นะสวยงามขนาดนี้จะมีอะไรที่สวยงามกับองค์พระพระพุทธเจ้าอีกแล้วท่านผู้ชมนี่นะคือความสวยความงามพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ ที่สนใจก็ยังไม่จบนะครับนี่คือรูปแรกนะครับ ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดผมยังค้นหานะ เออผมไม่ยอมแพ้ อันนี้มันใช่อยู่ อันนี้ว่าไงเนี่ย ฆ่าโกรธ เอ้ยฆ่าความโกรธได้อยู่มีสุข มันเกี่ยวกับไหมเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยว เออดูให้มันจบ ดูแล้วแปลเขาด้วยนะ นี่คืออะไร บ่วง ไม่มีความหมายให้อ่านเลยอ่ะ เออเราความคิดสั้น นะครับอันนี้ความคิดสั้น เขาบ่วงว่าทำไมวะเนี่ยเห็นไหมเขามีบ่วงโอ้หวีส่องกระจกเนี่ยเออหัวร้านหัวร้านหัวร้านส่องกระจก <laughs> ไอ้นี่ดิสนใจ <laughs> กูสนใจนี่แหละอย่างอื่นไม่สนใจสนใจนี่อย่างเดียว นะครับนี่ก็มีนี่เอามันเยอะนะผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูคำกร โอ้วันเดียวดูไม่จำนี่อะไรเข็นครกขึ้นเขา โอ้เข้าใจทำเว้ย เห็นไหมเข็นครกเขาเนี่ยทีนี้เสือป่าจะเข้ เออ เนี่ยเห็นไหมหนีเสือป่าจะเข้นี่อะไรอ่ะ ไม้ซีกงัดไม้ซุงเออนี่คิดเองวะเนี่ยคิดเองเข้าใจด้วยนะเนี่ยไม้ซีกนะครับแล้วก็งัดไม้ซุงเออเออเอาเอา นี่คืออะไร ไม่มีอ่ะก็ไม่มีความหมายต้องดูอ่ะ ขนเออ ผูกงัว อันนี้ผูกงัวใช่ไหม อันนี้คืออะไร อ๋อนั่นรักลูกให้ผูกนั่นให้ตีอ้าว นะครับนี่คือคำพังเพยนี่คืออะไรนี่ไอ้นี่ตรงนั้นเลยนี่ที่ชัยนาทเลยอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้แบบนี้ที่ชัยนาทเลยแน่ๆเลยกูว่าเนี่ย โอ้ยไม่ต้องผ่านเซนเซอร์ อันนี้ที่ชัยนาทเลยนี่อย่างนี้เลยต้องยันอย่างนี้ ใช่ไหม เอออันนี้ที่ชัยนาทนะฮะ ชัยนาทเลย ชัยนาทเขากำลังมาแรงเนี่ยโอ้โหที่ยันอย่างนี้เลย เห็นไหมเอาทำไม จะจับเขาเหรอจับไม่ถึงเหรอ คาดไม่ถึงว่าเนี่ย <laughs> มันไม่มีความหมายแปลผู้ชมรู้ไหมเนี่ยผู้ชมรู้อ่ะรู้บอกหน่อยเนี่ยงงยิ่งเป่งเลย <laughs> งงว่ะ อันนี้ไม่มีความหมายผู้ชม เออ อันนี้น่าจะเป็นมึงตีกูกูดึงมึง <laughs> มึงตีกูกูดึงมึงหรือมึงดึงกูกูตีมึงไม่รู้งงว่ะ อันนี้คืออะไร เออ ผู้ชมรู้ไหมเนี่ยโอ้มันน่าดีนะเนี่ยมีความหมายนะเออนี่มันคืออะไรวะ อยากรู้เอออันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเออเนี่ยเนี่ยชอบอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบเอออย่างนี้ดีหน่อยเว้ย เอออันนี้มันดูดีอ่ะอันนี้เรียกอะไรวะเนี่ยหาหาไว้เมีย <laughs> กูไม่บ้าก็วันนี้เลยอ่ะเนี่ยเขาเรียกหาเหาให้เมีย หรือไงวะเนี่ยโอ้โหเมียท่าทางจะแย่เว้ยมาเล่นนางตามซะขนาดนี้ เออ เอออันนี้คืออะไร อันนี้คำพังเพยฮะ คำพังเพยคืออะไรมันไม่รู้ เออนี่ตายายที่เนี่ยเขาบอกว่ามีเปรตด้วยแล้วก็ให้หวยถูกนะแต่ก่อนเนี่ยเขามาขอหวยเปรตกันนะ นะครับ อันนี้ตายายนะปู่หลวงตาผมไม่ได้มาล้อเลียนนะผมอยากรู้นะครับความพังเพยแล้วก็ความหมายเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านยังไง นะครับ เนี่ยความหมายแต่เอออย่างนี้ถ้าอย่างนี้ดีหน่อย นะ เออท่านู้นยิ่งดีใหญ่หน่อยนะ ท่านู้นต้องส่งไปชัยนาทนะครับเนี่ยท่านู้นน่ะ เนี่ย ไม่เกี่ยวฮะ นี่เด็กน้อย นะครับอันนี้คืออะไรอ๋อถ้าหัวงู เอออันนี้อ่านออกอันนี้อ่านออก ถ้าหัวงูให้ส่องกระจกดูเออมันต้องอย่างนี้ที่อ่านออก ไอ้งัวนี่ไม่เข้าใจไหม ใครเข้าใจงัวมั่ง ผมไม่เข้าใจงัว ไอเนี่ยไม่ซี่งั้นไม่ซุงยังเข้าใจแล้วล่ะ เออเห็นหนีเสือปลาเข้ก็เข้าใจอยู่สุภาษิตอันนี้เข้าใจ บางสุภาษิตอ่ะไม่เข้าใจ เห็นปะเข้าใจไหมฮะ ไม่เข้าใจไอเนี่ยเข็นโคกขึ้นเขาอ่ะ เออเนี่ยเข้าใจ ไอ้นี่ก็ไม่เข้าใจไอ้นี่ไม่เข้าใจ นะครับ ไม่เข้าใจก็ไปไปแล้วเพราะไม่เข้าใจเนี่ยไปแบบไม่เข้าใจ นะครับ คุณผู้ชมเข้าใจไหมเนี่ย นะครับ